ครับเี่ลสวัสดีครับเื่นอนัวานะไรติดแขนได้ครับครับสวัสดีคครับครับพครับัดาครับีลี่ครับตัาครบวครับตัดนะครับตัดนะครับัดนครับตัดนะครับตัดนะครับตัดครับัดนะครับัดนะครับัครับตัดนะครับตัดครับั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  ต้องครับดีดียเดี๋ยวเดี๋ยวนข้าวห่โอ้โหสวัสดีครับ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  Không phải